สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะไพ่มีขึ้นพลังงาน 8 เหรียญค่ะ 9 ไม้เท้านะคะ The Lover ค่ะ 9 ดาบ 6 เหรียญนะคะ มนคิดว่าเป็นช่วงเวลาของการได้ sharing ได้ learning อะไรหลายๆอย่าง คุณมองหาความสัมพันธ์ที่สามารถแชร์ สามารถอัปเดตซึ่งกันและกันได้เนาะ เป็นพลังงาน เป็น step ของอย่าง9ดาบมนมองว่า เป็นเรื่องราวของการที่แบบ มันจะเป็นทิศทางการส่องการประเมินดูแนวทางดูทิศทางต่างๆในความสัมพันธ์ที่เราอาจจะมีความเยอะ มีความกังวล มีความเครียด มีความกดดัน คือพอก้าวไม้เท้าขึ้นมาด้วยเวลาส่องประเมินแล้วมันรู้สึกว่ามันทำให้แบบคิดฟุ้งคิดเยอะนะคะ แล้วก็บางทีอะแบบว่าคุณอาจจะคาดคะเนหรือรู้สึกว่าประเมินสถานการณ์ที่อาจจะกดดันตัวเองก็ได้ ช่วงเวลานี้อาจจะมีอะไรที่ยังวนอยู่ในความรู้สึกหรือว่าติดอยู่ในเรื่องราวของพลังงานการคิดการตัดสินใจนะคะ ก็ถ้าอยากจะให้มันผ่อนคลายมากขึ้นหรือมีแนวทาง มี step ที่ดีต่อใจมากยิ่งขึ้นมันก็คิดว่าอาจจะเป็นแนวโน้มของการที่ให้พลังงานความรู้สึกมันโฟกัสให้ถูกจุดถูกประเด็นมากขึ้น โฟกัสกับพลังงานดีๆ โฟกัสกับ positive energy นะคะ ประมาณนี้เลย แนวทางตรงนี้คือโอกาสและ passion ในเรื่องของความรักความรู้สึกนะทุกคน เพราะว่ามันมีเรื่องของการที่เราจะเดินหน้านะคะ การที่เราจะได้ sharing กับสิ่งต่างๆที่ก่อเกิดขึ้นเนาะ เป็นพลังงานพลังใจนะคะ ประมาณนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ไม่อยากให้เก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ มาดูกันเลย King ถือไม้เท้านะคะ ราชาถือไม้เท้า Seven of Swords นะคะ ห้าถ้วย Two of Swords นะสองดาบ แล้วก็ The Chariot ค่ะ เป็นพลังงานของ Passion เป็นพลังงานของการที่จะมีความรู้สึกแบบเหมือนมันมีความชัดเจนในแนวทางอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ มันเป็นเรื่องราวของเส้นทางของทางเลือกนะคะ คุณน่าจะได้มีทางเลือกเข้ามาให้ได้พิจารณาให้ได้ตัดสินใจแล้วมันอาจจะเกิดความลังเลทางความรู้สึกเนาะ ช่วงนี้คุณวาง step วางแบบแผนชีวิตในการที่จะก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ ฉับฉับฉับอย่างทันท่วงทีอย่างที่มันเป็น limit เป็นพลังงานที่ดีต่อใจของคุณมากยิ่งขึ้นเนาะ พลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ มนคิดว่าเป็นพลังงานที่จะทำให้คุณเติบโตมากขึ้น พลังงานที่จะทำให้คุณได้เติมเต็มพลังใจทางความรู้สึก ประมาณนี้เลยค่ะ ทิศทางแนวทางของความสัมพันธ์ที่จะก่อเกิดขึ้นเนาะ รูปแบบอะตรงเนี้ยมาพร้อมกับ passion นะคะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีภาระงาน มีภาระหน้าที่ มีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างเยอะ มนคิดว่ามันน่าจะเป็น step ที่เราจะต้องออกแรงเดินหน้าต่อยอดไปใน step ที่มุ่งหวังและตั้งใจเนาะ เป็นแนวทางที่เราจะเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ คือเรารู้สึกว่าโอกาสมันมาอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะเจอทั้งคนที่แบบเข้ามาหวังดี เข้ามาดูเหมือนจริงใจ และจริงใจไหมอะไรเงี้ย อาจจะเกิดคำถามขึ้นในพลังงานความรู้สึกของคุณก็ได้ คุณอาจจะอยากจะเลือกโอกาสที่ใช่จริงๆ ไม่ใช่แบบว่าใครก็ได้นะคะ ฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำก็เลยอยากวางแผนในสิ่งต่างๆ ให้มันดีต่อใจมากยิ่งขึ้นเนาะ ประมาณนี้เลย ทุกคนแนวทางบรรยากาศทางความรู้สึกในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ เราไปดูกันว่าพลังงานมันจะเป็นยังไง ขอดูหน่อยว่าใครที่เขาจะเดินหน้าเข้ามาจีบชาวธาตุน้ำคะ ชาวราศีมีน กรกฎ พิจิกนะ มี The High Priestess นะคะ มีพลังงาน 10 เหรียญ Seven of Pentacles ห้าไม้เท้า แล้วก็ The Fool ค่ะ บรรยากาศนะคะ ความเป็นอิสระในตัวตน ความเป็นอิสระในตัวเอง การมีพลังงานในรูปแบบที่มันแบบต้องอาศัยความมั่นใจนะคะ อาศัยความแบบเป็นตัวของตัวเอง อาจจะมีอีโก้อะไรบางอย่างเนาะ คือเรารู้สึกว่ามันจะเป็นการ learning การเรียนรู้อะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้น การเติมเต็มในแง่พลังงานของความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ อะไรที่มันเป็นทิศทางของพลังงาน ความรู้สึกและก็เป้าหมายที่ดี happy ดีต่อใจเนาะ มันมี The High Priestess ขึ้นมานะคะ พลังงานตรงเนี้ยมนว่ามันจะมีความชัดเจนและมีความเป็นอิสระกับตัวตนของตัวเอง มีการได้เรียนรู้ มีการได้ learning มีพลังงานของ passion มีพลังงานความรู้สึกและเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์เติมเต็มพลังงานได้ดีมากๆนะคะ คือเรารู้สึกว่าอาจจะเหมือนกับคุณกับเขาต่างก็มีอีโก้อะ ถ้าจะเดินหน้าหรือไปต่อในความสัมพันธ์ก็จะต้องปรับลดรับฟังความคิดเห็นของกันและกันด้วย คือภาพรวมยังเห็นถึงความเป็นอิสระอยู่ แต่ก็เข้ามาแล้วมันมีบรรยากาศของการเติมเต็มเป็นพื้นที่safe zone ในบางเรื่องเนาะ ในบางสถานการณ์ได้ แต่ดูเหมือนยังไม่ได้นิ่งมากอะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเติมหน่อย ว่าจะมีการ take action นะคะ มาในรูปแบบไหนเนาะ มนขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ ไพ่ขึ้น2ถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ 9ไม้เท้านะคะ แล้วก็เด็กถือดาบค่ะ ขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะจ๊ะ ราชาถือเหรียญนะคะ แล้วก็2ดาบค่ะ พลังงานความรู้สึกนะคะ โอกาสทางความรัก โอกาสในการได้เริ่มต้นนะคะ การ support ซึ่งกันและกัน มันมีการวางแผน มีการไปต่อ ต่อยอด ต่อเนื่องเนาะมีทิศทางแนวทางของการส่องประเมินดู เรื่องราวในความสัมพันธ์มนคิดว่าพอ2ถ้วยขึ้นมา มันมีโอกาสของการที่จะได้matching ในเรื่องราวของความรัก ความรู้สึก ประเด็นอะไรต่างๆนะคะ ฉะนั้นคิดว่ามีแนวโน้มของการ มีพลังงานที่เข้าคู่กัน พูดคุยกันถูกคอถูกใจ หรือว่าสามารถที่จะมีการ commitment มีการลงเอยได้ แต่มันต้องอาศัยการ support การได้ใช้เวลาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็พูดคุย analyze กับประเด็นอะไรต่างๆ ถ้าเรายังรู้สึกติดค้างในประเด็นไหนนะคะ แล้วจริงๆอะมันเหมือนกับเป็นโอกาสเป็นทางเลือก เพราะบางคนที่เข้ามาหรือตัวคุณเองก็อาจจะมีมากกว่า1 choice ประมาณนี้ แต่เรารู้สึกว่าไปทางที่มีความมั่นคงในความสัมพันธ์ได้ แต่ต้องอาศัยระยะเวลาในการดูความจริงใจที่มีระหว่างกันและกันนะคะ มาดูลัคนาราศีกันหน่อยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวไปดูคำแนะนำกันนะ มีชาวสิงห์นะคะ เมษ ธนูนะ ขอดูหน่อยว่าไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างคะ ไพ่มีขึ้น5ไม้เท้านะคะ 5เหรียญ 4ไม้เท้าค่ะ มองต่อยอดใน step ความสัมพันธ์ที่เราสามารถมั่นคงมั่นใจและไปต่อได้นะทุกคน มีพลังงาน happiness พลังงานความสุขค่ะ 10ไม้เท้าเป็น passion การเติมเต็มนะคะ พลังงานที่แบบทุ่มเท แต่อย่าไปกดดันตัวเองมากจนเกินไปนะ เราว่าสถานการณ์ต่อจากนี้นะคะ คุณจะได้เจอความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราสามารถเอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์ได้ แล้วก็มันอาจจะมีความ conflict บ้าง มันอาจจะมีความรู้สึกว่าขัดแย้งในพลังงานความรู้สึกบ้าง มันมีเป้าหมายความฝัน มีการที่จะเป็นการต่อ step ในเรื่องของความมั่นคงมั่นใจเนาะในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นอะไรที่มันจะมีการปรับในเรื่องของอีโก้แล้วก็ทิศทางในความสัมพันธ์ที่จะก่อเกิดขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็เหมือนจะต้องมีการปรับตัวแหละ ถ้าอยากจะไปต่อในทิศทางที่เป็นพลังงานความสุข แล้วก็พลังงาน happiness ซึ่งกันและกันนะคะโอเค ประมาณนี้เนาะทุกคนก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้ ตรงกับพลังงานตรงกับตัวตนของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ